สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยนะครับ เมื่อวานเราก็หนีไปเล่น recap นะครับ เมื่อวานสรุปผล เมื่อวานลงใน Thscore นะครับผมเข้า ห้า ตาย หนึ่ง นะครับผมผลงานก็จะอยู่เนี่ยครับผม ก็จะมีชั่วโมงบอกนะครับว่าลงเวลาไหนเวลาไหน สิบหก ชั่วโมงนะครับผม ลงก่อนบอลเตะแน่นอน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลลีกกันนะครับ วันนี้บอลลีกเตะแล้วเราวิเคราะห์กันยาวๆเลย มาครับผม วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลเบลเยียมนะครับผม คู่ระหว่าง คลับบรูซ พบออสเทนเต้นะครับผม ราคา rate handicap เปิดมาที่ลูกครึ่งนะครับคลับบรูซต่อ สูงเปิดมาที่สามนะครับผม คลับบรูซนะครับเจ้าบ้านอันดับสามนะครับตอนนี้ แข่งหกชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับออสเทนเต้อันดับแปดนะครับแข่งหก ชนะสามแพ้สามนะครับผมอยู่อันดับแปด ดูที่ฝั่งเจ้าบ้านกันนะครับผมเจ้าบ้าน นัด นัดล่าสุดนี่แพ้ เก้นไป หกหนึ่ง เลยนะครับผม ก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือนนะครับเขาก็จะได้พัก ก็ สองสัปดาห์นะครับเขาได้พัก วันนี้ ขับบูธมีแรงนะครับผมพักมาถึงสองสัปดาห์ ออเทนเต้ นัดล่าสุดกระชับมิตรมานะครับอันนี้ตัดไปได้เลยนะครับ ไปดูนัดล่าสุดเจอชูต้าเวเลแกรมนะครับผม แพ้ สองศูนย์ นะครับผมแพ้ในบ้านนะครับ นัดนี้เขาก็ต้องการแต้มนะครับผม บุกมาอย่างนี้สถิติที่พบกันก็ ถือว่าเป็นบอลสูง หลายนัดอยู่นะครับผม ผมคิดว่าวันนี้ ตัวเต็งผมเป็นคลับบูธนะครับผม คลับบูธด้วยความที่ได้พักนานแล้วก็ แรงถือว่ามีแรงนะครับผมวันนี้ออเทนเต้ก็พอมีแรงสู้ได้นะครับวันนี้ บอลน่าจะเป็นบอลบุกกัน เจ้าบ้านน่าจะไม่ใช่บอลบุกฝั่งเดียวครับถึงเรทราคาต่อมา เอ Handicap ขนาดนี้นะครับผมคงไม่ได้บุกฝั่งเดียวคงจะเป็น บุกสวนบุกสวนแน่นอนครับผมฟันธง เต็งขับบูธนะครับสูงสาม เราไปดูตัวที่สองกันนะครับเป็นสเต็ป นี่ครับผมบอลทำเงินผมอารัวนะครับผม เป็นตัวเต็งตัวที่สองนะครับผม นี่ครับผมดูจากสถิติก็ถือว่าสูงมาตลอดนะครับผม ล่าสุดนี่ก็เจ้าบ้านก็สูง อารัวนี่กินสูงแทบทุกนัดนะครับผมตามมาตลอดเป็นบอลทำเงินของผม แล้วก็ตัวที่สามนะครับผมก็จะเป็น มิดเทิลแลนด์นะครับสูง อ๋อตอนนี้ไหลไปสามลูกนะครับแต่น้ำ หนึ่งจุดศูนย์สอง ก็ เราเล่นราคาสองลูกครึ่งครบสามนะครับผม สถิติก็เจ้าบ้านก็ฟอร์ม ฟอร์มดีมากครับผมยิง ยิงขาด แต่ว่านัดล่าสุดมาแพ้ให้บอนบี้ สองศูนย์ นะครับแต่สถิติที่พบกันนี่ถือว่าสูงมาตลอดนะครับนัดนี้น่าจะลุ้นสูงได้นะครับ สรุปเลยนะครับวันนี้ ก็จะเป็น เป็น ขับบูธเต็งสามนะครับผมเต็งสูงสาม เต็งสเต็ปสอง สูงอารัวนะครับผมวันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามบอลบอล ช่องทาง Thscore ได้นะครับผมถ้าใครไม่เห็นคลิปก็ติดตามทางช่อง Thscore ครับผมผมลงทุกวัน เราหนีจากบอลทีมชาติไปบอลลีกกันนะครับผมวันนี้ยังไงก็ขอบคุณครับ